สวัสดีค่ะสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบข่าวโดยกรมกิจการทลเรือนทหารบกครับพิราบข่าววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมภาพของการช่วยเหลือประชาชนค่ะซึ่งการช่วยเหลือประชาชนในแต่ละครั้งนะคะเราจะนําเรื่องราวต่างๆมาฝากกันทุกครั้งวันนี้เป็นเรื่องราวสําคัญค่ะเป็นเรื่องราวของรถครัวสนามนะคะไปดูกันค่ะว่ารถครัวสนามนั้นเป็นอย่างไรค่ะไปชมกันครับ การช่วยเหลือประชาชนคือหน้าที่และภารกิจหลักของทหารไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อนกองทัพบ,บกรีบเข้าให้ความช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ทหารยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการรองรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในแต่และพื้นที่ครับค่ะกองทัพบ,บกได้ให้การช่วยเหลือประชาชนในภารกิจการจัดลดครัวสนามเพื่อเป็นการ ูแลช่วยเหลือสร้างขวัญและกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ะระลอกใหม่และเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนซึ่งในการแจกจ่ายอาหารจากรถครัวสนามนั้นได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยการคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย จัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ให้ประชาชนที่มารับอาหารรวมทั้งจัดระยะห่างระหว่างบุคคลเพื่อความเป็นระเบียบและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะนอกจากนี้กองทัพบ,บกก็ยังมีมาตรการในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผู้ได้โอกาสหรือผู้พิการทุพพลภาพตามศักยภาพของหน่วยการช่วยรับซื้อของพืชผ,ผลทางการเกษตรจากเกษตรกรโดยตรง การกระจายรายได้ให้กับชุมชนในรูปแบบการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคจากร้านค้าขนาดเล็กเพื่อมาประกอบเลี้ยงในรถครัวสนามรวมทั้งจัดชุดอาร์มี่เดลิเวอรี่มอบเครื่องยังชีพลดร,รายจ่ายครัวพระราชทานประกอบเลี้ยงจำหน่ายผลผลิตราคาถูกจากโครงการทหารพันดีเพื่อช่วยสร้างความมั่นใจและเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงให้ผ่านพ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ไปได้ครับ สำหรับโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบตามแนวทางพระราชทานสมเด็จพระนิธิถิราชจจากรมสมเด็จพระเทพพรตริราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกองทัพบ,บกได้มอบให้หน่วยทหารในแต่ละพื้นที่จัดส่งกำลังคนจากโครงการทหารพันดีไปช่วยดูแลแปลงเกษตรตามสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้คงสภาพตามวัตถุประสงค์ของโครงการด้วยค่ะในเรื่องของสุขอนามัยส่วนรวมในการทำความสะอาด ลดการปนเปื้อนของเชื้อโรคโดยเฉพาะสถานที่สาธารณะที่มีประชาชนไปใช้บริการเป็นจำนวนมากอาทิสถานีขนส่งตลาดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการรับอาหารจากรถครัวสนามค่ะนอกจากรถครัวสนามแล้วนะครับกองทัพบ,บกยังได้มอบหมายนะครับให้กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกจัดเตรียมน้ำยาเคมีสารฆ่าเชื้อและชุดปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เพื่อสนับสนุนทุกภาคส่วนในการลดล้างสิ่งปนเปื้อนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา พร้อมแจกจ่ายหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์รวมทั้งการจัดรถครัวสนามให้กับประชาชนด่วยทหารและกำลังพลโดยเฉพาะผู้ที่ออกปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆด้วยครับ กองทบบกได้ให้ความสําคัญพร้อมแสดงความห่วงใยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยกําชับให้หน่วยจัดอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อให้เหมาะสมเพียงพอและมีความปลอดภัยรวมทั้งกําชับให้หน่วยทหารเคร่งครัดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งในระดับหน่วยกําลังคนครอบครัวและทหารกองประจำการทั่วประเทศด้วยค่ะ และนี่ก็คือยุทธูปกรณทางทหารที่เรานํามาปรับใช้ในการช่วยเหลือประชาชนครับค่ะพิทักราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะรายการพิราบข่าวในวันนี้ผมและก็พี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สําหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ